แมวเปลี่ยนสีได้วันนี้นะคะ ผู้กองก็พูดถึงน้องนำเงินแมวพันธุ์วิเชียรมาศถูกทิ้งตัวนี้นะคะ ผู้กองถ่ายน้องนำเงินเมื่อเช้านี้นะคะ ตอนนี้ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาตอนเช้านะคะ อุณหภูมิอยู่ที่ 20 องศาเซลเซียสนะคะ ดูสีผิวของน้องในส่วนที่เข้มให้ดีนะคะ เช้าวันนี้นะคะ อากาศค่อนข้างเย็นนะคะ ก็เลยทำให้สีผิวของน้องเนี่ยเป็นสีนี้ แล้วดูเปรียบเทียบกับคลิปนี้นะคะ คลิปนี้ถ่ายเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา แล้วคลิปนี้ถ่ายเมื่อเช้านี้นะคะ ลองดูเทียบสลับกันนะคะ จะเห็นว่า เวลาที่อุณหภูมิลดลงเนี่ยนะคะมีผลกับการทำให้สีผิวเข้มหรือว่าอ่อนนะคะ อุณหภูมิลดลงหรือเพิ่มขึ้น นี่คือถ่ายตอนช่วงที่ฤดูร้อนนะคะ แล้วนี่ก็คลิปที่ถ่ายเมื่อเช้านี้อากาศเย็นๆนะคะ จะเห็นว่าหน้าตาเนี่ยดูดุดันเข้มขึ้นกว่าเดิมนะคะ จากถ้าเปรียบเทียบกันระหว่างฤดูร้อนกับฤดูหนาวนะคะ นี่ก็คือแมวเปลี่ยนสีได้ที่ผู้กองพูดถึงนะคะ ก็คือน้องนำเงินตัวนี้นะคะ น้องนำเงินเนี่ยมีประวัติชีวิตที่น่าสงสารมาก ถูกนำมาทิ้งที่ศาลารอรถประจำทางนะคะ ที่วัดแห่งหนึ่งในจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ จริงๆแล้วมีแม่ค้าคนหนึ่งเนี่ยรับน้องนำเงินไปเลี้ยงก่อนที่ผู้กองจะไปเจอนะคะ แล้วไม่รู้ว่าน้องนำเงินไปสร้างฤทธิ์เดชอะไรกับเขาไม่รู้นะคะ แล้วเขาก็เอามาคืนไว้ที่เดิม แม่ค้าที่ขายของอยู่ตรงจุดที่ผู้กองเจอน่ะเล่าให้ผู้กองฟัง แล้ววันที่ผู้กองไปรับเขาเนี่ยเขาก็ยอมให้ผู้กองอุ้มขึ้นรถมาแต่โดยดีเลยนะคะ วันนั้นผู้กองไปกับน้องลูกคลื่นลูกสาวผู้กองก็บังเอิญไปเจอกันนะคะ ก็นี่เป็นที่มา สั้นๆของน้องนำเงินแมวพันธุ์วิเชียรมาศถูกทิ้งนะคะ และที่ถูกทิ้งมาเนี่ยก็เพราะว่าเขาป่วย นี่คือช่วงฤดูร้อนนะคะ จะเห็นว่าสีผิวเนี่ยอ่อนนะคะก็จะ ผู้กองจะเปรียบเทียบให้ดูภาพสลับไปมานะคะ แล้วก็ตอนที่รับมาเนี่ยเรียกว่าเกือบตาย เรียกว่าเตรียมวางแผนไว้แล้วว่าจะฝังตรงนี้นะคะ เพราะว่าอาการแย่มากหนักมากจนอยู่ดีๆเขาก็เหมือนฟื้นคืนชีพขึ้นมาเฉยๆเลยจนผู้กองเนี่ยหยุดทำการรักษาแล้วนะคะ เพราะว่าคุณหมอเนี่ยเหมือนพยายามจะรักษาหลายทางแล้ว แต่ว่าอาการน้องนำเงินเนี่ยแย่มากๆนะคะ ตอนนั้นผู้กองก็ไม่ได้มีตังค์เยอะก็เลยขอรับตัวกลับมาให้เขาจากไปที่บ้าน แล้วอยู่ๆเขาก็ฟื้นตัวขึ้นมานะคะ เห็นแล้วว่าแมวที่มีสีเปลี่ยนได้ตามอุณหภูมิของอากาศนะคะ มันมีอยู่จริงนะคะ ก็คือแมวพันธุ์วิเชียรมาศนี่เองนะคะ แล้วก็ทีนี้ จะพาไปดูน้องปิดจ็อบกับลูกน้อย2ตัวของเขานะคะ น้องปิดจ็อบเช้าเนี่ยมาอ้อนร้องขออาหารนะคะ วันนี้ผู้กองหยุดอยู่บ้านก็เลยให้อาหารเขาสายไปหน่อยมาร้องเรียกที่กระจกนะคะ ว่าขอกินข้าวเช้าแล้วนะคะ แล้วจริงๆแล้วอาหารเม็ดเนี่ยเทไว้ให้ทั้งคืนอยู่แล้วนะคะ ก็กินเก่งนะคะ เป็นธรรมดาของแมวแม่ลูกอ่อน แล้วก็จะเห็นว่าท้องเนี่ยยังห้อยๆอยู่นะคะ จะอันตรงนี้นะคะ ถ้าใคร ท่านใดที่เคยมีลูกแล้วเนี่ยอาจจะทราบดีว่าคนกับสัตว์ผู้กองคิดว่าน่าเหมือนกันน่าจะเหมือนกันเพราะในช่วงที่เวลาที่เขาท้องเนี่ยผนังท้องเขาจะยืดตัวออกมาแล้วอาหารที่กินเข้าไปเนี่ยก็จะสะสมเป็นไขมันนะคะส่วนหนึ่งแล้วก็เอาไปเลี้ยงลูกส่วนหนึ่งเพราะฉะนั้นเวลาที่คลอดน้องๆออกมาแล้วเนี่ยก็ยังมีไขมันสะสมเหลืออยู่แล้วก็จะ อาจจะค่อยๆลดไปเรื่อยๆถ้าหากเขาไม่กินมากจนเกินไปนะคะเหมือนคนผู้กองคิดว่าอย่างนั้นแล้ววันนี้ลูกน้อยของน้องปิดจ็อบเนี่ยเป็นวันที่6แล้วนะคะก็ปากแดงจมูกแดงกันทีเดียวนะคะแล้วช่วงนี้อากาศเย็นๆนะผู้กองก็เลยให้อยู่แต่ในอุโมงค์แบบนี้นะคะกับแม่เขาแม่เขาก็จะคอยมุดเข้ามุดออกแล้วก็ไม่ค่อยร้องอะไรมากมายนะคะจะร้องเวลาที่แม่เขาเข้าๆออกๆแค่นิดๆหน่อยๆนะคะ
อาจจะเปลี่ยนที่นอนให้มา มาแล้วครับ อยู่นี่กันอยู่นี่กัน อยู่นี่ก่อนนะ ขอเปลี่ยนที่นอน ขอเปลี่ยนที่นอนเอาแม่ออกมาก่อนเร็วขอเปลี่ยนผ้าก่อน โอ้ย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 เอาแม่ ออกแม่เชิญออกก่อนนี่ อยู่แม่เชิญออกก็ไม่ยอมออกด้วย <laughs> ห่วงที่นอนเอาก่อนเอาก่อนโอ้ยเปลี่ยนอันนี้ก่อนเปลี่ยนอันนี้ก่อน ห่วงที่นอนห่วงที่นอน เดี๋ยวแม่เปลี่ยนอันนี้ให้ก่อนอุ้ย นี่ลูกห่วงลูกห่วงลูกเดี๋ยวเพิ่งคาบนะเดี๋ยวเอาลูกขึ้นไป เอาลูกขึ้นไปลูกขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปเลย ไหนไหนไหน ไหนไหนเอาไอ้หนูขึ้นไปอ่ะ เอาขึ้นไป โอเค
ก็ดูน้องสองตัวเนี่ยตัว ขนเริ่มฟูขึ้นแล้วก็ตัวเนี่ยเริ่มอ้วนเต็มไม้เต็มมือขึ้นทุกวันนะคะตอนนี้ก็รอเวลาเพียงแค่ว่าวันไหนจะค่อยๆลืมตามาดูโลกใบนี้นะคะโลกอันกว้างใหญ่ที่น้องๆจะต้องเผชิญในโลกใบนี้ต่อไปนะคะก็มาดูกันว่าเดี๋ยวน้องๆสองตัวนี้จะซนกันแค่ไหนนะคะก็ค่อยๆเติบโตขึ้นช้าๆนะคะในแต่ละวันเพราะว่าเราได้เห็นทุกวันเนี่ย เราก็จะรู้สึกว่าเขาโตช้าแต่ถ้าผู้กองเอาคลิปมาให้ดูสักสัปดาห์ละครั้งเนี่ยจะเห็นความแตกต่างเลยว่าน้องๆเนี่ยโตขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะคะ
โลกได้แล้ว จ้าแม่จ้า มีแม่ห่วงแม่ห่วงลูกแล้ว <laughs> มาแล้วมาแล้วเอ้ยลูกหนูล่ะคะ ลูกหนูล่ะคะเหรอลูก ขอยืมแป๊บหนึ่งขอยืมถ่ายแป๊บเดียวลูกแม่เร็ว น้องมาน้องมา จ๋าแม่ยืมแป๊บเดียว แม่ยืมแป๊บเดียวอยู่ในเนี้ย <laughs> ไปไหนกันเดินไปไหนกัน เนี่ยลืมตายัง ตาจะลืมแล้ว ตาจะลืมหน่อยหน่อยหน่อย ขอถ่ายหน่อยนะคะ
แม่ปิดจ็อบนะคะก็เป็นคุณแม่เต็มตัวแล้วนะคะแล้วก็คิดว่าน้องทั้งสองตัวเนี่ยน่าจะรอดแล้วก็ปลอดภัยนะคะเพราะว่าหลายวันผ่านไปแล้วดูน้องสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ดีและที่สำคัญเนี่ยมีแม่คอยดูแลอย่างใกล้ชิดแบบนี้นะคะคิดว่าน่าจะรอดปลอดภัยแล้วก็เติบโตไปได้แน่นอนนะคะก็คอยดูน้องโตกันต่อไปนะคะจริงๆแล้วผู้กองเนี่ยจะเข้ามาในห้องกระจกเนี่ยช่วงเวลาเย็นเพื่อมาให้อาหารน้องปิดจ็อบเขาก็จะมาอ้อนนะคะมานอนบางทีพ่อผู้กองนอนดูทีวีอะไรแบบนี้เขาก็จะมานอนด้วยนะคะแต่แล้วก็จะเข้ามาอีกรอบนึงตอนช่วงเช้าตอนเย็นเนี่ยจะไม่ไปยุ่งกับลูกเขาเลยจะไม่ไปหยิบไปแตะเลยนะคะจะแค่เปิดอุโมงค์ดูว่าลูกยังอยู่สบายดีนะคะแต่ส่วนตอนเช้าเนี่ยก็จะขอเอามาอุ้มเล่นแบบเนี้ยแป๊บหนึ่งนะคะแล้วก็เพื่อจะถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เห็น ความน่ารักของน้องๆนะคะลูกแมวเล็กๆเนี่ยน่ารักมากแล้วก็เดี๋ยวเขาก็จะค่อยๆโตไปแล้วตอนที่แบบโตประมาณ 5-6 เดือนไปแล้วเนี่ยเริ่มจะไม่ค่อยน่ารักแล้วเพราะเริ่มจะเป็นแมวโตแล้วนะคะช่วงเวลาเนี้ยช่วงเวลาช่วงแรกเกิดจนถึงสัก 2-3 เดือน 4 เดือนเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ลูกแมวเนี่ยผู้กองคิดว่าน่ารักมากนะคะก็ปล่อยให้เขานอนต่อไปไปดูคุณพ่อก้านมะยมกันดีกว่านะคะพ่อของเราเนี่ยยังอยู่ในห้องกักตัวอยู่นะคะห้องกักตัวเนี่ยก็จะ มีน้องก้านมะยมน้องหมูสามชั้นแล้วก็ จะมี น้องฟ้าหลังฝนนะคะ3ตัวที่อาการหวัดเนี่ยลดลงแล้วนะคะแล้วที่มองออกไปนอกหน้าต่างเนี่ยจะมีนกนะคะนกเนี่ยบินแล้วก็นกเนี่ยเกาะต้นไม้ใหญ่ของบ้านเพื่อนบ้านเนี่ยเสียงดังมากน้องก้านมะยมเนี่ยจะชอบนะคะจะชอบน้องๆที่อยู่ในห้องนี้ก็จะชอบแล้วถ้าห้องนี้นะคะน้องๆเนี่ยถูกรักษาหวัดจนหายแล้วห้องนี้ก็จะถูกเปิดออกและน้องๆทุกตัวก็จะสามารถเข้าออกผ่านห้องนี้ได้เช่นเดิมนะคะผู้กองเนี่ยตอนแรกเนี่ยคิดวางแผนไว้ก็ไม่ได้คิดว่ามาจะจำเป็นจะต้องกั้นแมวที่ป่วยหรือเป็นหวัดอะไรแบบนี้นะคะบังเอิญพอทำห้องเสร็จก็ได้ใช้ประโยชน์จากห้องต่างๆที่ทำไว้นะคะเวลาที่น้องแมวป่วยนะคะอย่างเช่นเป็นหวัดแบบนี้ควรจะรีบแยกตัวออกมาจากเพื่อนนะคะถ้าหากบ้านไหนเลี้ยงน้องแมวหลายตัวเนี่ยก็จะป้องกันไม่ให้น้องๆตัวอื่นเนี่ยติดหวัดหรือว่าติดโรคอื่นๆที่น้องตัวแรกๆเนี่ยเป็นก่อนนะคะก็จะได้รักษา ตัวที่เป็นตัวนั้นก่อนนะคะก็จะเป็นแบบนี้นะคะแต่ว่าโรคบางโรคเนี่ยติดต่อได้อย่างรวดเร็วมากนะคะต้องระมัดระวังด้วยดูน้องก้านมะยมเสร็จแล้วเนี่ยเดินไปหน้ากรงยักษ์หน้าบ้านเนี่ยก็เหลือบไปเห็นพ่อหนุ่มบัวลอยของเราเนี่ยนะคะขึ้นไปบนชั้นบนสูงสุดเลยนะคะแล้วก็ไปนั่งท่าอาแปะเนี่ยนะคะผู้กองก็กลัวว่าจะหล่นแอกลงมาเพราะว่าไม้กระดานเนี่ยก็ไม่ได้ ขนาดใหญ่ก็จริงแต่ว่าถ้าเขานั่งแบบนั้นน่ะไถไปไถมาลื่นไปลื่นมาเดี๋ยวจะหล่นลงมานะคะก็เห็นแล้วก็ทั้งขำแล้วก็ นั่งลุ้นอยู่ว่าจะตกไม่ตกนะคะ แต่คิดว่าเขาคงทรงตัวเขาได้ แล้วก็เขาเคยชินกับการนั่งท่าแบบนี้ แล้วก็ชอบมากกับการนั่งท่าแบบนี้ข้างๆนั่นก็จะเป็นแม่ขนมนะคะ ที่นั่งอยู่ข้างๆเนี่ย มาดูมุมเนี้ยเขาดูมีความสุขมากเวลาที่เขานั่งท่านี้ แล้วเขาก็จะเหม่อมองนู่นนั่นนี่ของเขานะคะ ชมนกชมไม้เนี่ย จะเห็นว่าสูงมากนะคะ แต่ละชั้นที่ผู้กองทำไว้เนี่ยมันจะมีช่องให้เขาเนี่ยกระโดดขึ้นลงได้สบายไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ แล้วเขาก็จะแมวก็ฉลาดไม่แพ้น้องหมาเขาก็จะเรียนรู้วิธีการที่จะขึ้นลงชั้นไม้เพื่อจะ คิดว่าชั้นบนสูงสุดเนี่ยอากาศน่าจะดี แล้วก็จะมองวิวได้สวย ผู้กองเองก็ยังไม่เคยขึ้นไปนั่งเลยนะคะ ก็ทำไว้ให้สำหรับน้องแมวตัวเองก็คงไม่กล้าจะปีนขึ้นไปนะคะ ก็ค่อนข้างแข็งแรงสำหรับน้องแมวนะคะ แล้วก็ไม่ทราบว่า2ตัวเนี่ยเขาญาติดีกันด้วยนะคะ ก็มาอยู่ใกล้ชิดกันได้ จริงๆแล้วน้องบัวลอยผู้กองบอกแล้วว่าเป็นแมวเกเร ไม่ค่อยเอาใคร แล้วก็ไม่ค่อยจะชอบสุงสิงกับใคร เป็นแมวค่อนข้างเกเร แล้วก็ สันโดษอยู่ตัวเดียวแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองนะคะ น่ารักมากสำหรับน้องบัวลอย <laughs> เอายกขาให้คุณทุกกำลังใจนะคะ ทุกความคิดเห็นทุกการติดตามนะคะ หากพี่น้องจะช่วยส่งอาหารให้สำหรับน้องแมวที่บ้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทรายแมวหรืออาหารเม็ดอาหารเปียกยินดีรับเลยนะคะ หรือจะสนับสนุนผ่านปุ่ม Super Thanks ก็ยินดี แล้วก็ที่เป็นห่วงตอนนี้คือสำหรับน้องหมาจรในบ่อทรายนะคะ ผู้กองต้องการอาหารสำหรับน้องหมาจรในบ่อทรายตอนนี้ยังขาดอีกเยอะมากนะคะ อย่างน้อย ตอนนี้มาถึงประมาณสัก10กระสอบได้ ยังขาดอีกตั้ง20กระสอบนะคะ แล้วถ้าได้มากกว่า30กระสอบเนี่ยยิ่งดีนะคะ เพราะผู้กองเข้าไปในบ่อทรายครั้งหนึ่งเนี่ยพี่น้องจะได้เห็นแล้วผู้กองก็ไปแจกจ่ายตามบ่อต่างๆเนี่ยน้องๆก็ได้บรรเทาความหิวนะคะ แล้วก็จากหมาที่ผอมเหลือแต่ซี่โครงก็กลับกลายเป็นหมาที่มีเนื้อมีหนังนะคะ มีความสุขในการกินมีความอิ่มนะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นหมาจรก็ขอให้ได้มีอาหารกินเท่านั้นก็ดีแล้วนะคะ เขายังมีที่วิ่งเล่นสุขสบายนะคะ ฝากพี่น้องไว้ด้วยนะคะ ผู้กองอ่านคอมเมนต์เมื่อวานเนี่ยความคิดเห็นเมื่อวานเนี่ยบางท่านบอกว่า เป็นแม่ค้าขายของแล้วก็ส่งมาให้ผู้กองใน10กิโลแล้ว แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวถ้าขายของได้ตังค์เพิ่มอีกเนี่ยจะส่งมาให้ผู้กองอีก โอ้โหชื่นใจจังเลยนะคะ นี่ขนาดแบบรู้เลยว่าไม่ได้สบายนะคะ ต้องต่อสู้กับชีวิตตัวเอง แล้วยังมาแบ่งปันให้น้องหมาจรในบ่อทราย แล้วหลายๆท่านที่มีตังเนี่ยนะคะ ยังพอที่จะช่วยส่งอาหารมาให้ผู้กองได้เนี่ย รอคอยอยู่นะคะ เรียกว่ารอคอยอยู่เลย เพราะว่าน้องหมาเนี่ยเขาหิวจริงๆ แล้วก็ไม่ได้มีใครดูแลเขาเลย แล้วในบ่อทรายเนี่ยไม่มีบ้านเรือนผู้คนเลยนะคะ ฝากพี่น้องช่วยกันกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้น้องแมวจร แล้วก็น้องหมาจรในบ่อทรายกันด้วยนะคะ
เงิน